มาเดินเล่น ตอนเช้าจ้ะ พอดีมาดูเสื้อ เสื้อไม่ได้ใช้ เดี๋ยว
Hier waren wir noch nie.
เดี๋ยว Ein Moment Ein Moment Ich mach Video.
Aber dann eher schwimmen.
Ja. พอดีผัวเห็นว่าชอบลายเสือ
Da bin ich voll noch weg.
พอดีก็ดูไว้ตัวหนึ่งมันยาวเกินแล้วก็มัน ตัวเล็กก็เลยไม่ได้ พอดีเดินมาตรงนี้มาเห็น เสื้อลายเสือ อาจจะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ลมแรงมาก แป๊บนึง เนี่ยมาเห็นเสื้อลายเสือ เดี๋ยวจะเอาเสื้อตัวนี้ เดี๋ยวจะใส่ได้หรือเปล่า แป๊บนึงจะให้ดูบรรยากาศ รอบๆ ลมแรงจ้า อ้วนๆอย่างนี้ยังจะพัดตัวปลิวเลยจ้ะ โอเคนะ เดี๋ยวไปเอาเสื้อก่อน